ไปกวดจักเทื่อแล้วไปกวด
ช่องเถื่อสามเถื่อแล้วตั้งแต่ไปนี่
ไปกวดอยู่ไสน่ะ
อยู่วันแก้กอกก็ไป
โอ
รักสามก็ไป
้เพิ่นว่าเป็นก้อนเบ้าอยู่มดลูก
โดย
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้ผ่าตัดบ่
เพิ่นให้ผ่าตัดอยู่นะ
อืม
ตะกี้ไปมื้อน่ะแต่ไปมื้อวันอาทิตย์น่ะเพิ่นว่าสิแล้วนั่นเสียเพิ่นว่า โอ้ยบ่มีเงินมีคำผู้น้องชวนน้องไป
อืม เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามเนาะมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาแม่เฒ่า ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็เป็นพยาธิก็เป็น ครอบครัวเพิ่นก็ในอ่าก็ ยากยากจนหั้นแหละเนาะ โดยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดหั้นนะ คือว่าเฮานี่ ยังบ่ทันมาหาเพิ่นจักเทื่อ ก็มาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐแล้วก็เป็นครั้งแรกก็แม่นเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่เป็นพยาธิหยังซั้นแล้วเราเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าเข้าไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นหยังกันแท้เนาะโดยซั้นแล้วเราเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ โดยมาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะโดยสบายดีไหมคะ
สบายดี
โอ้ยก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเจ้าเนาะ
ซื้อกล้อง
ชื่อหยังเกาะ
กล้อง
ชื่อกอง
โดย
โอ้อายุได้จักปีแล้วนะ
เจ็ดสิบอะไรสี่สี่สิบเจ็ด
ได้สี่สิบเจ็ดปี
โดย
อืม ก็คือทั้ง แม่นี่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเกาะ
ได้เฮ็ดเพียงละยามนาก็เฮ็ดแต่นาแล้วเฮ็ดเพียง้
โอ อาชีพหลักๆก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
โอ้จักคนอยู่ร่วมกันในเรือนนี่
อยู่นำกันมีผู้น้อยหั่นผู้หนึงลูกชาวลา
โอ้อยู่ร่วมกันผู้หนึ่ง
เออผู้ที่ชองกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็อยู่นำกันแม่นั่นแหละแม่ก็
ได้ลูกไผ่ลูกเขยเบิดแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ
ตัวเองเพิ่นบ่มีผัวบ่มีผู้หาเงินหาคำให้นะ
้ อายุได้จักปีแล้วก็
ไปค่อยนะ
เจ้านะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดปี
โดย
อืม มีลูกจักคนน่ะ
ลูกก็สามคน
ลูกสามคน อืมคืออานาลูกนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันบ่
เฮ็ดสองคนผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ไปสู้ลูกหาเมียนี่แหละ
อื
ไปแล้วก็ไปคือว่าคนนั้นมันบ่มีแล้วก็ไป
ม
ไปเรื่อย
ลูกหล่าลูกหล่าก็มีครอบมีครัวเบิดแล้วแม่นบ่
ๆบ่นานลูกหลานหาก็ได้สองปีไปขุดกระปูมันฮะ
โอ
หากิน
้ หาอยู่หากิน
โดย
ก็คือว่าเฮ็ดนาก็ได้ข้าวหลายอยู่บ่
บ่หนา
บ่ได้
เฮ็ดข้าวคุปี
โอ้ได้จักสอบปีหนึ่งอันนี้นะ
นี่ก็สามสิบสามสิบปลาย
อืม สามสิบสามสิบปลายศอก
โดย
ก็บ่กุ้มกินนะเนาะ
บ่แล้ว
อืม
มีแต่สีกูมื้อนี่บ่ได้ตำคือตะกี้เนาะ
แม่น ก็คือว่า บัดบ่มีบัดไปขายซะเนาะ
เคยขาย
บ่เคยขาย
เคยขายข้าว
มีแต่กินซื่อๆก็ยังบ่กุ้ม
มีแต่กินสิก็ยังบ่กุ้มกิน
อื
อึดคุปี
มอืม ลูกเต้าไปหาเงินบ่ลูกเต้า
บ่หนาอยู่เพิ่น
อยู่นำกันเบิดทุกคน
เลยลูกคุกก็ไปสู่เมียหยัง
โอ
ผู้ใหญ่ก็ได้ยังแต่ผู้ที่สองอยู่นำแม่นะ
้ อืม มีแต่ผู้ที่สอง
ไปบ่เฮ็ดแม่บ่อยู่ดีไปได้บ่
โอ้เป็นหยังก่อนเจ้าน่ะ
ไปนอนเจ็บ ท้อง
เจ็บท้อง
เจ็บท้องในท้องเพิ่นว่าเป็นนั่นไปกวดเพิ่นว่าเป็นนั่นก้อนเบ้าในมดลูก
อืม
หมอเพิ่นให้ไปยก เพิ่นบ่มีเงินมีคำทางนี้ก็ได้จักเฮ็ดอะไรว่าทุกข์ยากแท้
ไปกวดไปกวดจักเทื่อแล้วไปกวด
ช่องเทื่อสามเทื่อแล้วตั้งแต่ไปนี่
ไปกวดอยู่ไสน่ะ
อยู่วันเก้กอกก็ไป
โอ
รักสามก็ไป
้ เพิ่นว่าเป็นก้อนเบ้าอยู่มดลูก
โดย
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้ผ่าตัดบ่
เพิ่นให้ผ่าตัดนะ
อืม
ตะกี้ไปมื้อน่ะแต่ไปมื้อวันอาทิตย์น่ะเพิ่นว่าสิแล้วนั่นเสียเพิ่นว่า โอ้ยบ่มีเงินมีคำผู้น้องชวนน้องไป
อืม
บ่มีลูกมีผัวเด้อจ้ะ
โอ
ลูกก็ไป้ทางไฟทางมัน
ลูกผัวเสียแล้วบ่
โอ้ยได้สิบปีแหละ
โอ
สิบปีแล้วเนี่ย้ ผัวหนีปะ อยู่นำลูกน้ำเต้านั่นแหละ
ผัวหนีปะหรือว่าผัวเสีย
โดยเฮ็ดได้ได้จ้ะ
ผัวหนีปะบ่
ผัวหนีปะผัวตายแหละเสียนะ
โอ้ผัวตายเนาะ แต่ว่าเป็นแต่ดนแหละ เป็นพยาธินี่
เป็นพยานหาก็ได้เดือนกว่า
โอ้หากะเจ็บบ่
โดยแต่เก่านะมีแต่เจ็บแอวตกมาในปีนี้นะมันเจ็บในท้อง
อื ม อืมอืม
ไปกวด
ไปกวดแล้วเพิ่นว่า มีก้อนเบ้าในมดลูก
โดย
กินหืดกินยาก็บ่ได้บ่
เพิ่นว่าบ่ได้กินหวานกินยาก็บ่เซาเพิ่นว่ามีแต่ยกออกเพิ่นว่า
โอ้มีแต่ผ่าตัดออกอย่างเดียวเนาะ
อืม เพิ่นว่าสิเอาเงินเอาคำมา
โดยก็คือว่าห้องหมอ แก้กอกบ่ไปกวดนะ
เมื่อแกก็ไปวันอาทิตย์วันซืนนี่นะ
โอ
หากระถึงค้วบมัน
ห้องหมอแขวงได้ฉันจะไปได้
ไปเพิ่นไป ยังจังว่าไปนี่สิไปยกบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้ไปยกเพิ่นเอานั่นแต่มื้อนั้นแหละบ่มีเงินเท่านี้ก็ได้ว่า
โอ
เอาเงินเอาคำมาใช้เด้เท่านี้ก็ได้ทุกข์ยากเท่านี้ก็ได้
้
มีก็หาแล้วเพิ่นว่าสิแหละคันว่ากินทางไม้ของยาเช้ายังว่าเออกินทางไม้ของยาเพิ่นว่าจะไปยกโรงเรียนเพิ่นว่า
หักหักยาหืดยานี่ก็เพิ่นก็วางให้อยู่เนาะ
กินกินยาระงับอะไรคือว่าห้ามมันห้ามเจ็บ
โอ้หักเอายาเพิ่นมากินนี่บ่ได้เจ็บ
อืมใครแน่
อืมแต่ว่า
เพิ่นว่าบ่ให้เฮิงเพิ่นว่า ไว้ไว้เพิ่นว่า
โอ
จังว่ามั้นจะเป็นปฏิทินให้นั่นแล้วเพิ่นว่า
อืมอืม
ไปว่าสิเอาเงินมาแต่ใช้รับเอาแล้วเพิ่นว่าเออแม่นอยู่ดอกรับบ้านรั้บเมืองนะ
โอ
แล้วเฮาบ่มีเท่านี้ก็บ่มีผู้หาว่ะ ลูกก็คือลูกนั่นแหละ
อันเท่าได้ผ่าค่าผ่าตัดนี่ถามเพิ่นน่ะบ่
ยังบ่ได้ถาม มีแต่ไปกับไปอันคลินิกนะไปกวดกัน
อืม โอ้เบิดเท่าได้ไปกวดแต่ละเทื่อนี่นะ
ไปทำมา ไปชุดก่อนนะแสนห้าไปชุดนี้หมดแสนเจ็ดแสนแปดื
อ มทั้งหืดทั้งยาบ่นั่นน่ะ
ไปมือที่เจ้า เลยทั้งยาทั้งเอโกเอเกเบิ่งเพิ่นเอา
อืมทั้งเอโกเอโกเบิ่ง
เลย
อืมแสนหกแสนเจ็ดอยู่เนาะ
แสนแปดหมดแสนแปดไปอันแกกอก้มันนะ
โอ ได้ได้จักมื้อเอาเอาสมมุติว่าเอามากินนี่
ใช้ได้มื้อหักได้สองมื้อได้ห้ามื้อบ่ยานะ
ยาหั้นใด
ยาสี่แผง
อื ม
ของกินเช้ากินแลงกินยาก็ได้
ก็ไปไปไปกวดหม้องเก่านี้แม่นบ่
ไปบ่อนใหม่
ไปบ่อนใหม่
เลย
ไปบ่อนใหม่ก็เขาก็เว้าว่าเป็นคือกันเนาะ
บ่ได้ไปบ่อนเก่า เป็นคือเก่า
โอ
เพิ่นว่าถ้าบ่ออกนี่สิกินยาเพียงไปก็บ่เซาเพิ่นว่า
้
สิกินก็กินไปโลดเพิ่นว่าสิแม่นของเพิ่นแล้วว่าเนาะเฮาก็บ่ฮู้กันเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่นแต่ว่าถ้าว่าไปปาดนี่ไปปาดอยู่ไสโรงหมอได้คันสมมุติว่าไปนี่
ไปสองสามบ่อนแหละ จังว่าแล้วก็สิไปก็สิไปสวรรค์เพิ่นว่า
โอ้หากสวรรค์นี่ยังบ่เคยลงไปกวดจักเทื่อเนาะ
หมู่เพิ่น ยัง
อื
มื้ออื่นแล้วกันว่าสิไปก็สิไปรับบ้านรับเมืองพอดีแหละ
ม
ไปจุดก่อนก็รับได้ตัวบ่มี
เอาเฮ็ด อันน่ะนั่นบ่บัดรับมาเนี่ยเอาเงินมาใช้ใส่เพิ่น
จังว่านี่แหละ
ไปยืมจักเทื่อแล้วไปรับมัน
มาก็ไปยืมแล้วเท่านั้น
โอ้หาก็ไปยืมเรื่องยืมนำพี่น้องเจ้าของบ่
พี่น้องเพิ่นพามามันนั่นแหละ
โอ
น้องสาวน้องสาว้ก็แม่นน้องเคียงนะลูกลูกเอ้ยลูกน้อง
อืม
พ่อเพิ่นน่ะเป็นอ้ายเป็นอ้ายพ่อเขา
อืมอืมอืม ก็เลยไปกู้ไปยืมเพิ่นมาก่อนไปกวดเบิ่งก่อน
โดย
แต่เพิ่นก็วิธีการรักษาของเพิ่นก็มีแต่ผ่าตัดเนาะ
เพิ่นก็ว่ามีแต่การผ่าตัดเพิ่นแนะนำหมอเพิ่นแนะนำ
อืมถ้าว่ากินหืดกินยากินหวานกินหยังนี่ก็
บ่เซาเพิ่นว่า
บ่เซาแม่นบ่
บ่เพิ่นว่าบ่เซาเพิ่นว่ามีแต่ผ่าตัดอย่างเดียว
โอ้แสดงว่ามันใหญ่ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นแล้ว มันไข้เพิ่นว่ามดลูกเพิ่นว่ามันไข้
เป็นแนวใดอาการของมันน่ะ
เมื่อยนะ
โอ
บิดน่ะเจ็
้
บนี่เจ็บหุ่มหุ่มนี่อยู่บ่ม่วนนะ
อืมอืมอืม
คันว่าสิแห้งอีหลีก็บ่แห้งเพิ่นว่า คันบ่นั่นไปมันก็สิแห้งไปมื้อหน้าหมอเพิ่นเว้านะ
โอ้
อันนี้ก็กินยาพอทุเลาอันนี้ก็ได้
อืม
มันหายเจ็บเพิ่นว่า
มีแต่กินหืดกินยาไปพอทุเลาซื่อๆเนาะ
โดย
แต่ว่าออกออกร้อนออกหยังนำบ่
อืมอ้าวร้อนเมื่อยได้
โอ้เฮ็ดเวียกก็คือสิเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ละเฮ็ดก็คือว่าชื่อละเฮ็ดอันนี้ก็ภายหญ้านี่ก็เมื่อยแล้วก็ไปนั่งไปนอนอยู่
อ๋อ
ลูกหลานจักสิเฮ็ดหยังเพิ่นจักเฮ็ดเอื้อยน้องนำใกล้ๆแล้วจักสิเฮ็ดแต่เพียงเขาว่าโตเพิ่นจักเฮ็ดเฮ็ดได้จ้ะเฮาเคยเฮ็ด
คนเฮาบัด เคยเฮ็ดเนาะ
แม่นนั่นแหละ
อยู่ซื่อก็บ่เป็น
อืมเฮาบ่เฮ็ดเฮาเพิ่นบ่ได้นะบ่มีทาง
แม่น บัดดำไร่ดำนานี่ก็เจ้าก็ดำบ่น
ดำแต่เก่าก็ได้
โอ้แต่ปีนี้บ่ได้ดำบ่ปีนี้
ปีนี้ก็ดำก็พอชั้นละดำก็ได้
อ๋อ
มันเมื่อยเมื่อยนะ
อืมอืมอืม
ตัวตกมาในปีนี้มีแต่เมื่อยเมื่อยจนเว้าเชิญเอ้ยน้องน่ะไม่ถูกกูเป็นหยังคือกูคือเมื่อยเท่านี้ก็ได้ว่าจะเป็นอะไรจะโตเจ็บในท้องอันนี้ก็ได้อ่านจะเมื่อยนะแบบฉันแล้วเขาเจ้าว่า
อืม อื ม เจ็บแอวแล้วแม่นบ่
โอ้ยแอวนี่บ่ได้เว้าแอวนี่ตีนก็บ่ได้พุ่นละความเจ็บนะ
โอ้
มันกระจ้องแก้ท้อง
บาดมันขึ้นขึ้นเป็นบางเวลาบ่คือว่า
อืมขึ้นเป็นบางเวลานะ
เจ็บตลอดบ่ เป็นบางเวลา
อืมแต่เก่าหันแต่แต่ยังบ่ได้กินยาหันเจ็บตลอด
โอ้บัดเอายามากินแหละหากพออยู่เนาะ
เจ็บหุ้มๆแต่ เออพออยู่
โอ้ก็คือรากไม้รากหยังนี่ก็เอามาต้มเบิ่งอยู่บ่
เพิ่นก็ว่าให้ มาต้มเพิ่นก็ว่ามันบ่เซาดอกเพิ่นว่า
โอ้แบบรากไม้อันแมวรากไม้หยังนี่ก็เอามากินอยู่บ่
มีแต่เว้าแบบนี้ มากินเพิ่นก็ว่ามันบ่เซา
แบบแมวมันหยังเพิ่นขายเพิ่นหยังหั้นนะบ่ได้ลองมาต้มกินเบิ่งบ่
ต้ม
ต้มอยู่เนาะแต่ก็บ่เซา
เพิ่นว่าบ่เซาเพิ่นว่าเจ็บอยู่คือเก่าหุ้มหุ้มอยู่นะ
แต่ก็ยังเจ็บอยู่คือเก่า ก็สิแม่นความเพิ่นหั้นแหละเนาะ
บ่ได้ แม่นแล้ววะ
แม่นเพิ่นให้ไปปาดออกคือว่านั่นเนาะ
เพิ่นว่ามันไข้เพิ่นว่าสิแล้วมันไข้เจ้าบ่รักษามันก็สินั่นไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืมก็ย้านแต่มันเป็นมะเร็งเนาะถ้าเราปะไว้ดนหั้นนะ
เออนั่นแหละเพิ่นว่าก็ว่าซั่น อืม
แต่ว่ายังอยู่ยังขาดเงินขาดคำหั้นแหละเนาะในการรักษากันเนาะ
แม่นหั้นแหล้วมันบ่มีขาดมันบ่มีนั่นแหละเออ
แม่น
ทุกข์ยากมันจักสิเฮ็ดแนวใด
นี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าทุกข์ยากหั้นแหละเนาะก็คือว่าผัวเสียนี่ก็
โดย สิบปีเดี๋ยวนี้
ได้สิบปีแล้วเนาะ เนาะมีแต่อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปซื่อๆ
อยู่นำลูกนำเต้านั่นแหละ
คือลูกเต้านี่ก็บ่ได้ไปหาเงินหาคำบ่
บ่แลอยู่นำแม่แล้วผู้หญิงนี่แหละผู้ตัวน้อยผัดอืมผู้ชายผัดไป
อืมอยู่น้ำแม่คือเก่า จักสิเอาเงินมาใส่เนาะ
บ่มีแล้ว
นอกจากเฮ็ดนาแล้วก็บ่ได้มีบ่ปลูกมันปลูกหยังก็บ่ได้ปลูกบ่
อืม บ่แล้ว มันบ่มีดิน
อื
โตบ่มีเดินบ่มีดิน
ม ยันว่าแบบว่า
ง่ายธรรมชาติ
นอกจากอัน เกี่ยวกับเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วแล้วปลูกมันปลูกหยังขายบ่ติ
บ่ มันบ่มีดินมีเดิน
โอ้
ใช้เฮ็ดก็นายามนาก็เท่านั้นแหละยามนี่ก็อยู่
อืม อืมอืม
ตั้งแต่ว่าเป็นเนี่ยบ่ได้ไปใช่นะ ไปนาก็ยังบ่ฮอดเนี่ยมันเมื่อยนะกระโตเนี่ยก็เลยบ่อยากไปอ่ะ
เมื่อย เลยบ่ได้อยากไปไสได้เนาะ
มันบ่ม่วนในจิตในใจบ่ม่วนในกระตนในกระโตแล้วมันเฮ็ดหยังก็ขี้คร้านนะเดี๋ยวนี้น่ะ
หากไปสองหม้องแล้วเนาะไปกวดนี่เนาะ
ที่ว่าขี้คร้าน โดยไปสองหม่องสามหม่องก็คือเก่า
สองหม้องสามหม้องแล้วเพิ่นเว้าว่าเป็นนานา
เก่า
แม่นหยังก็
มดลูกมันก้อนเบ้ามันไข้เพิ่นว่า
ก้อนเบ้า โอ้เป็นก้อนเบ้าในมดลูก
โดย
อืมวิธีการรักษาก็คือการผ่าตัดหั้นแหละเนาะ
อืมเพิ่นก็แนะนำแนวเดียวนั่นแหละ
โดย
กินทางไม้ของตอกบ่เช้าเพิ่นว่า ก็แม่นของเพิ่นกินไปก็
อื ม
คือป้อนลูกป่อง
เออกินทางไม้หักยาก็กินอยู่เนาะ
กิน
หากบ่เซา
อืม
หากยังเจ็บอยู่
เขาต้องห้ามเจ็บ
ส่วนหลายนี่มันมักเจ็บตอนใด
ตลอดนะค่ากินยาอะไรใครๆได้ยังวะ
โอ้ตลอดเลย
มันตลอดเลยมันบดระยะที่ว่าสิจ้ะ
ยันว่าแบบเจ็บช่วงแบบกลางคืนกลางหยังนี่นะ
มันเจ็บหุ่มหุ่ม บ่เฮ้ยเจ็บตลอด
โอ
แห่งนี้เฮาก้มแห้งนั่นค่ะ
้ เจ็บตลอดเนาะ
โดย
อืมบัดเฮาก้มเฮาหยังเฮ็ดเวียกนี่ก็ห่วยเนาะ
จนว่าขี้ข้านพุ่นแล้วนะ
โอ
จนว่าบ่อยากเฮ็ดอิหยังพุ่นแหละ
้
บัดนี้เฮาปัดคิดว่าย่างได้มันก็บ่อยากนอนแล้วเนาะ
โอ้ อืมอืมอืม
สิได้ปัดจากย่างหันย่างนี่นี่แหละ
คนไปได้เนาะ
เนาะคนยังบ่ได้ล้ม
คันแม่นคันคือว่าไปบ่ได้ก็คือว่านะเพิ่นว่าเนาะ
อืม
คันลำเฮ็ดเวียกก็อยากเฮ็ดอยู่เนาะ
อยากเฮ็ด
นอนก็คือนานค่ำเพราะว่า
ปวดเพียงนั้น เอากูจักสิเว้าเพียงเรื่องเทื่อกันจนว่านอนบ่หลับพุ่นละไป
โอ้
เจ้าบ่เฮ็ดเจ้าบ่คิดผัดอยากได้อยากมีอยากกินนั่นแหละเจ้าผัด บ่เฮ็ดก็ได้
แม่น
คือว่าชีละหยากันในใจก็ไปหาเล็มเอา อยากได้ว่าหั่น
ว้าเฮ็ดหยังสิไปไปไผไปเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
มุงนำมันนี่แหละมุงไปมุงเถียงนาว่าบ่ได้อยู่ฝนตกโดย
โอ้ไผมุงเถียงนา โอ้เถียงนายังบ่ได้ใส่สังกะสีบ่
โอ้ยจักสิเอาเงินมาสิได้เด้
นอนไร่นอนนาอยู่บ่เจ้าก็
นอนเฮือนก่อน
ยามดำไร่ดำนาก็บ่ได้นอนนาบ่
บ่แต่นอนเฮือน
อืมนอนอยู่เรือน
กับลูกสาวหลากไปแล้วหาก็อายุสิบสองปีนะ
โอ้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหน่เนาะ
อืมเที่ยวไปเที่ยวมา
อืมก็ข้าวก็ยังบ่กุ้มกิน
บ่แล้วอึดคุปี
โอ้ฮอดฮอดปีฮอดเดือนได้นี่อันข้าวสามสิบสอบนี่
สองสามสิบชอบนะ
แม่น
เดือนเก้าพอดีเบิดพอดี
โอ้ฮอดเดือนเก้าช่วง
ไปยืมกิน
ยามฝนนั่นแหละเนาะ
โดย
อืมหาค้ำขายนี่ก็บ่ได้ขาย
ยืมกินซื้อ ไม่ค่อยขายข้าว
โอ้เฮ็ดแนวใดซะข้าวเบิดแล้วไปยืมกินบ่
ยืมกิน
โอ้ไปยืม
นั่นแหละก็นั่นแหละก็คืนหมู่เฮ็ดจังไดจ้ะ
โอ้เวลาเราได้ข้าวมาเนี่ยเอาข้าวนี่ไปคืนเพิ่น
โดย
โอ้เพิ่นออกกำไรบ่นี่
บ่
โอ
ผู้เฮือนใกล้นี่
้ แต่เพิ่นเอาให้
ยืมกินเฮือนใกล้ๆนั่นแหละ
เพิ่นเอาให้กินเนาะ
โดย
เว้าง่ายๆกะ
เออเพิ่นให้กิน
เออบางคนนี่เพิ่น
เพิ่นเอากำไรกำไรดอก
สมมุติว่าเราเอาสอบหนึ่งกะแทนสอบสองสอบพู้นแหล้วเนาะ
บ่อันเนี้ยสอบต่อสอบเฮาไปคืนเพิ่นก็ได้
อ๋อ โอ้เพิ่นก็ยังว่าคิดว่าแบ่งปันให้เรากินเนาะ
อืม
โดย
พี่น้องตัวเองนู่นนี่แหละเฮ็ดได้จะหาบ่มีเพิ่นแล่นไปหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีคือเฮือนหลังนี้ได้
โอ้ อืม
เฮาก็นั่นไปเราก็แก้ไปนะ
อืมแล้วก็แก้แล้วก็ช่วยไป
แต่เฮาก็บ่มี อืม
มันคือยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ผัดยากแหล้วเนาะสมมุติว่าเบิดข้าวเบิดน้ำกันเนาะ
โอ้ยจักสิเว้าเพียงใดบ่ให้ก็น้ำตาออกพุ่นละไป
แม่นคันว่าไผบ่เคยเบิดข้าวเบิดน้ำก็บ่รู้จักเนาะ
มันบ่เลย
แม่น
เฮาบ่เคยผ่านแล้วบัดจักสิว่าจังไดนะบ่จักแนวเว้า
อืม อืมจั่งว่านี่แหละจักสิเอามาแต่ทางใดเนาะคิดหา
บ่มีเลย
เงินหาคำทางใดก็บ่มี
บ่มีแหละ
บัดมาผัดคันว่าเราบ่มีเงินมีคำบ่มีข้าวมีน้ำอยู่ดีมีแรงก็ไคเนาะ
โอ้ยจักสิเป็นเพียงนั้นอยู่ดีมีแฮงมันสิเป็นหยังพออยู่พอกินเนาะอันนี้มัน
แม่น แม่น นี่ผัด
จักสิว่าจังไดได้
เออข้าวก็เบิด
หมดทุกอย่าง
บัดนี้ บัดพยาธิก็เป็น
โอ้ยคันว่าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
เฮาบ่มีก็พออยู่ได้
แม่น
นี่ก็
ตื่นมาทั่วไปหันชักๆแชกๆเนาะ
อืม
คันเป็นหันเป็นนี่ผัดคือว่าแหละ
อืม
จักสิเอาเงินเอาคำมาแต่ไสคิดน้ำอุกน้ำอัง
โอ๊ะบ่นะ
แม่นพยาธิเป็นนำมันนั่นก็มี
เอาจักสิเว้า
แต่ละมื้อคิดแต่หาทางไปปัวแม่นบ่
หมู่จนเว้า ชาวบ้านจะน่ะมึงอย่าอุกย่างบุกปะทะอุกได้เฮาบ่มีเฮาว่าสิจักไปสิหาจักไปสินั่นให้เฮา
อ๋อ ก็แม่นแม่นความเจ้า
จะได้จ้ะยามลกกาลกบุ้งก็บื้นนั่นแหละพอได้น้ำมูกน้ำมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้
อืม
บ่บื้นนี่จังได๋จ้ะ
เราไปเคยไปรับจ้างลูกก้ารับจ้างอยู่เนาะ
ไปอยู่ในบ้านนี่แหละ
อืมเขาจ้างวันเท่าใดอยู่ในบ้าน
บ้านนั้นมันดำน่ะวันหนึ่งห้าสิบเนาะ
โอ้วันหนึ่งห้าสิบ
ไป ได้จากมันบ่นั่นแหละไป
โอ้บ้านตัวเองนี่บ่จ้าง
ในบ้านเองนี่แหละ
โอ้วันหนึ่งห้าหกสิบกะพอได้แก้ไขเนาะซื้อเพชรแป้งนัว
เออ เออพอได้ไกลเออผู้เพิ่น
ซื้อในอยู่ในกินอีกแล้วเนาะ
เออเพิ่นเก็บอยู่บ้านการเมือง
แม่น
มีแต่เงินคุมื้อนี่เนาะมีแต่ใช้แต่เงิน
ยักเสียหยังเสียยาคือว่าแหละ เศรษฐกิจคุมื้อนี่แฮ่งกระเต็กเนาะ
โอ้ยคือพริกแกงนัวก็แพงเบิดทุกอย่างแม่นแล้ววะ
แม่น เก้าพันสิบพันกะ
อ่า
มันมักเพชรกะน้อยหนึ่งคือว่าแหละ
อืม ตะกี้ห้าพันก็พอกินแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวนี้ห้าพันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่เลยบ่มีมีแต่สิบ
มีแต่สิบขึ้นไปได้คือว่าแน่เนาะ
อืม แกงนัวก็ทงสิบเจ็ดสิบแปดแล้วคือในบ้านเจ้าปฏิได้ไปตลาดทะเลคือหมู่
อืมคือว่าทั้ง
ไปก็ไปหาหมอคันไปก็ได้ว่าตรงๆนั่นเนี่ย
แม่น คือว่าไปอันกวดนี่ทั้งบ่ทันไปเนาะหงหมอแข็งเนาะ
ยัง
อ๋อแต่มีแต่ไปอันแถวอันแก้งกอกนี่ซื่อๆ
อืมไปแก่งกอกไปรักสาม
โอ
ส้องบ่อนสามบ่อนก็คือเก่าโดยไปคลินิกนี่แหละ
ไปคลินิกแม่นบ่ อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็มีแต่แนะนำว่าให้ไปปาด
อืมแนะนำคำเดียวเลยมีแต่ว่าไปปาดอย่างเดียวอ่ะคันบ่ปาดมันบ่เซาเพิ่นว่า
โอ้ โดยโดย
สิกินยาก็กินไปโลดเพิ่นว่าซี้
อ่ะทางเฮาก็สิบ่รบกวนทาง อ่าป้าเนาะ เพิ่นเพราะว่าหนึ่งมาก็เพิ่นก็พาไผหญ้าแล้วนี่เนาะ
ก็บ่ได้พาวเว้าแล้วก็เว้าไปเรื่อยๆก็สิเป็นหยัง้
โอ ยันว่าเพิ่น
เมื่อยแล้วก็นั่ง
พาเอา
ยังว่าอยู่แล้วคนบ่ได้นั่นเนาะคนบ่ได้ไปใช่เฮ้ย
โอ้ ยันว่าเพิ่นจะไผนาไผหญ้าไผหยังกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ไปให้ไปนาก็ต้องบ่นา กินแล้วกินข้าวเช้าแล้ว
กินแล้วแมันบ่ขาวเที่ยงนี่กินแล้วบ่
เอ้อ ยัง
ยังพันกินอยู่
นั่นเถอะก็มันบ่คิดยากแล้วก็เถอะก็นั่นไปซื่อ
โอ้กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บบ่
คือคมคือเค็มมาในปากนี่ก็จักแบบใดนะก็สิเว้าก็ได้
อื มอืมอืมอืม
คือว่ากูบ่ได้กินยามื้อเช้านี่กินน้ำคือคมปากว่ะ
โอ้
คงยาเบิดเลยได้จ้ะ แล้วก็เลย
เบิดแต่โดนนะบ่ยาน่ะ
ก็หากเบิดเมื่อวานนี้
โอ
หมอเพิ่น้แนะนำว่าคันยาเบิดนั่นเด้อเพิ่นจังว่านี่แหละเพิ่นว่าจักคิดในสิใดว่า
หากยังบ่ฮู้บ่อันค่าปาดค่าหยังบ่ทันฮู้เนาะ
ยังแหละยังบ่รู้จักนะ
หากยังบ่ได้ไปถามเจ้าก็ยังบ่ได้ถามว่า
ยัง
ปาดค่าปาดเท่าใดเท่าใดเนาะ
อืมยังบ่ได้ไปถามเพิ่นยังบ่ได้ไปหมอมื้ออื่นสิไปว่ะ
อืม
ไปรับเงินเลยสิไปมื้ออื่น
โดยโดย นะอันนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะโดยสบายดี
ไป
โดยเนาะผ่านไปนั่นกันแม่นการโอ้ลมกับแม่เฒ่ากองเนาะ ก็เพิ่นก็เป็นพยาธิอ่า ก้อนเบ้าเนาะคือว่าเป็นก้อนเบ้าอยู่ในมดลูกเพิ่น ว่าเนาะวิธีการรักษาก็คือการนานาผ่าตัดเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็ยังขาดเคินเรื่องเงินคำในการ ไปผ่าตัดหั้นแหละเนาะโดย ก็ยังบ่ทันมีเงินมีคำเพิ่นว่าเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเบิดเท่าใดเพิ่นว่าก็ยังบ่ได้ไปถามแพทย์ถามหมอว่าเบิดเท่าใดเนาะเพราะว่า เพิ่นก็มาก็ยังคิดหาเงินหาคำสิจะไปປິ່นปัวนี่ก็ยังบ่ทันได้เพิ่นว่า ก็เลยอ่าพังไปก่อนเพิ่นว่าเนาะโดยมานี่สาวบุญมาก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะ ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามเนาะ โดยถ้าหากสาวบุญมาหากใส่คำถามเนาะในการสัมภาษณ์เนาะหากบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยในสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขออวยพรใส่ให้ผู้เบิ่งผู้ชมจงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะและสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ